ข้อเสียของการทำพื้นคอนกรีตแสตมป์ต้องบอกให้เลยว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านผมเองนะครับคอนกรีตแสตมป์พวกนี้ถูกทำมาไม่ต่ำกว่า 5 ปีแล้ว คุณมาดูการใช้งาน ต้องบอกว่าสีเนี่ยมันซีดหมดแล้วเดิมทีเนี่ยมันเป็นสีดำและตรงนี้เป็นขยะเป็นฝุ่นสังเกตนะฝังลงร่องลึกเลยเห็นไหมอันนี้ลึกมากเลย ที่สำคัญก็คือคุณผู้ชม เวลาทำความสะอาดเนี่ยมันไม่สามารถเอาน้ำแรงดันเนี่ยฉีดได้หมดนะ เพราะว่ามันจะเป็นพวกเศษฝุ่นเศษหินเศษทรายเนี่ยลงไปอัดในร่องพวกนี้คุณผู้ชม มันจะแบบออกยากมากๆ แล้วก็ texture ของมันเนี่ยค่อนข้างเยอะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยถ้าคุณอยากให้สะอาดแบบเอาเท้ามาเดินได้เนี่ยผมบอกให้เลยว่ายากนะครับ แต่ทำไมเขาจึงนิยมแล้วก็ทำกัน ต้องบอกว่าพื้นพวกนี้เนี่ยเวลาในการติดตั้งเนี่ยเร็วมากนะครับใช้ประมาณ 1-2 วัน ถ้าแบบนี้คุณผู้ชมต้องบอกให้เลยว่าเต็มที่ก็ 2 วันนะครับเอาคอนกรีตมาลงสแตมป์แล้วก็ทำสีเล่นสีกันไป จากนั้นเนี่ยก็ทำความสะอาดแล้วก็ทำการเคลือบนะครับซึ่งพื้นพวกนี้เนี่ยปัญหาในอนาคตอีกข้อหนึ่งนั่นก็คือ ถ้ามันเกิดรอยแตกรอยร้าว แล้วถ้าต้องมาซ่อมเนี่ยมันจะซ่อมแซมค่อนข้างยาก อย่างตรงนี้คุณผู้ชมสังเกตนะเนี่ยมีรอยกระเทาะรอยแตกหมดแล้วนะครับเวลามาซ่อมเนี่ยมันซ่อมได้นะก็คือเอาคอนกรีตเนี่ยลงเหมือนเดิม สีที่ลงมันก็จะด่าง อันนี้จะเป็นสีเก่า อันนี้ก็จะเป็นสีใหม่ ปูนก็จะเป็นปูนเก่าเป็นปูนใหม่ และในอนาคตนะมีโอกาสที่มันจะกระเทาะอีก เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นจุดที่แบบจะต้องมีแรงกระทบหนักๆ เช่น เนินที่จะต้องจ้ำขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนี่ยพวกนี้มันจะกระเทาะบ่อย ถ้าเปรียบเทียบกับกระเบื้อง กระเบื้องเนี่ยเวลามันแตกเราสามารถเปลี่ยนเป็นแผ่นได้ คุณอาจจะเอาสำรองไว้ในบ้านสัก 2 กล่อง 3 กล่องเต็มที่เนี่ยไม่เกินนี้หรอกนะครับ และเวลามันเกิดแตกบิ่นบางจุด แก้เป็นจุดๆได้ อย่างบ้านหลังนี้เนี่ยดีหน่อยที่เขาลงเสาเข็ม หารอยร้าวค่อนข้างยากนะครับ และต้องบอกว่าถ้าใครที่ไม่ลงเสาเข็ม ถ้ามันแตกมาเมื่อไหร่เนี่ยมันจะร้าวผ่ากลาง และรอยในการเก็บเนี่ยมันจะเก็บงานยากมากๆ ที่สำคัญก็คือถ้าคุณเลือกช่างคอนกรีตสแตมป์ชุดนั้นแล้วเนี่ยแล้วเขาไม่ทำแล้วเนี่ยคุณเลือกชุดใหม่อ่ะผมบอกให้เลยว่าเฉดสีก็หายาก บางทีเนี่ยเขาซื้อมาคนละที่คนละแหล่งนะครับช่างคนละชุดทำก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยส่วนมากแล้วเขาจะทำการเคลียร์ทิ้งแล้วก็ทำใหม่ทั้งหมดในการซ่อมแซม ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับว่าคุณเจอปัญหาอะไรบ้างกับคอนกรีตสแตมป์